นี่นะตู้เซฟมันจะอยู่ห้องนี้เออลืมทักทายตู้เซฟ สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป มาท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูบ้านเกมพาร์ทนะอันนี้เป็นไอดีของ เอฟ ซี เขาส่งมานะ อย่างแรกแล้วก็ spawn บ้านมาก่อนเลยก็คือตรงนี้จัดไป หลังไหนวะที่ผมยังไม่เคยดูอีกวะ น่าจะหลังนี้นะท่านผู้ชมนี่ผมยังไม่เคยลองเล่นเลยมันเป็นบ้านดีน่าจะสวยงามน่าดูกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะ spawn แป๊บหนึ่ง กรุณารอสักครู่ได้โปรดรอ โอ้ my god มันเป็นบ้านสไตล์มินิมอลใช่ไหมวะที่เป็นบ้านพักตากอากาศนะ หลังจะออกสไตล์มืดๆหน่อยได้ไหม แต่ผมขอเปลี่ยนสีบ้านได้ปะวะ อืมแบบบันไดขาวๆแต่มันเปลี่ยนสีบ้านไม่ได้มันมืดๆยังไงไม่รู้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ พอเราเข้ามาในบ้านแล้วท่านผู้ชมมันจะมีบันไดไว้ทางขึ้นบ้านแบบนี้แล้วก็มี กล้องวงจรปิดนะที่กำลังส่องประตูอยู่อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะไปเช็คกล้องวงจรปิดดีกว่าว่ามันมีตรงไหนบ้าง อ๋อก็จะประมาณนี้โอเคไม่ดูละ <laughs> โอเคมันก็จะมีเปนอนด้านหน้านะชิวๆนะเป็นที่พักตากอากาศของเรานะรับแดดยามเช้า ตอนนี้ก็สายแล้วนะสิบโมงยี่สิบในเกมอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็มีต้นไม้ ไอ้แล้วก็มีเตาย่างด้วยว่ะท่านผู้ชมนี่แล้วก็เปิดเตาเราขึ้นเราสามารถคลิกเอาแฮมเบอร์เกอร์เพื่อมาย่างได้ แล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิเตาได้ถึง หนึ่งพัน องศาเซลเซียส ไม่นะฉันจะได้กินแฮมเบอร์เกอร์มันเนี่ยมันจะไหม้ก่อนสุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมมันไหม้แล้วไหม้ ไม่มันไหม้แล้วท่านผู้ชมทำไงดีโอ้ my god ฉัน มาทำอะไรอย่างนี้ โอเคผมขออนุญาตดับไฟแป๊บหนึ่งอืม มันจะดับปะเนี่ยท่านผู้ชม นี่เออแต่ผม งงอย่างหนึ่งนะพอเราดับเตาแบบอุณหภูมิมันลดเหลือหนึ่งร้อยเลยจากหนึ่งพัน แนวไหนวะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร มาหลังจากที่เราย่างแฮมเบอร์เกอร์ ขออนุญาตปิดเตาก่อน เออแล้วก็ปิดไปเลย <laughs> โอเคแล้วก็จะมาดูภายในบ้านเราน่าจะมี สมุดเล่มหนึ่งเอาไว้อ่านชิวๆอ่านดิไม่มีตัวหนังสือสักตัวเลย <laughs> เออแล้วก็สามารถนอนชิวๆได้ในโซฟาดูทีวีรายการ Brookhaven ที วี <laughs> อันนี้เตาผิงนะท่านผู้ชมแบบฤดูนงฤดูหนาวไงเออแต่ฤดูนี้เป็นฤดูที่ฉันเหงาเหลือเกินใช่ไหม แฮ่ๆ อันนี้จะเป็นคอมพิวเตอร์นะท่านผู้ชม อืม เล่นเกม เล่นเกมฉันจะเล่นเกมฉันจะเล่นเกมอะไรก็ว่ากันไปปิดคอมไปละอืมอันนี้จะเป็นอ่างแช่นะถ้าไม่อ่างแช่มันเอามาไว้ในบ้านเลยเหรอ แต่ก็ดีเป็นอะไรที่แปลกดี เย็นชื่นฉ่ำใจ แต่อันนี้ไม่เย็นเราเปิดนะมันจะเป็นบ่อน้ำอุ่นหรือเปล่าแช่น้ำอุ่นนะอืมสามารถปรับสีไฟได้อะไรก็ว่ากันไป แล้วแต่ชอบนี่อะไรก็ว่ากันไปอืมอันนี้จะเป็นพื้นกระจกนะท่านผู้ชม เราสามารถมองเห็นด้านล่างนะด้านล่างนี้ถ้ามี game pass มันจะสามารถ spawn สระน้ำได้นะเดี๋ยวเราค่อยไปดูด้านล่างผมขอดูห้องครัวก่อน ห้องครัวมีที่รับอะไรปะวะ ไม่มีนะหรือเปล่า ไมโครเวฟ ตู้นี่ก็น่าจะมีของในตู้เย็นอะไรเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมประมาณนั้นอืมใช่ปะ สวัสดีตู้เย็นสวัสดีเตาแก๊ส เออ มีกล้วยมีแอปเปิ้ล ก๊อกน้ำพ่อบ้านใจกล้าล้างมือ เราไม่ล้างจานเราจะล้างมือแทน แล้วผมขอไปดูด้านล่างนี่เลยผู้ชมวะ อ้าวไม่มีที่ไปเออประตูเปิดแล้วอืม โอเคเห็นไหมตรงนี้มันจะสามารถ spawn สระน้ำได้ นี่คลิกมาตรงที่พรีเมียมแล้วก็กด spawn สระน้ำอืมเราจะสามารถ spawn ได้ ประมาณนี้ก็จะมีสระน้ำส่วนตัวอันนี้เติมเอานะ เออเติมพรีเมียมก็จะได้ อะไรก็ว่ากันไป <coughs> เอ้ยประตูเปิดกว้างขนาดนั้นเลยเหรอแล้วปิดประตูตรงนี้ยังไงวะท่านผู้ชม มันเปิดกว้างแบบนี้เลยเหรอเออนี่ไงปิดละ แนวไหนวะเนี่ย มาเดี๋ยวเราจะไปดูในบ้านโอ้รายการแมวน้อยสุดน่ารักอันนี้มันห้องอะไรวะอ๋อนี่เป็นที่นั่ง นั่งกินกาแฟชิวๆท่านผู้ชมแบบนั่งดูวิวของเมืองบลูเฮเวนวิวภูเขาแสนสวยสุดสวยอะไรก็ว่า วิวภูเขาที่โคตรสวยอะไรก็ว่ากันไปอืม นั่งดูวิวนะ จะเป็นบ้านแนวกระจกนะท่านผู้ชมเป็นแนวกระจกล้อมรอบ ผนังจะมีแค่ โซนนี้แค่นั้นอืมที่เหลือเป็นกระจก เราจะขึ้นไปดูชั้นชั้นสองนะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ดูห้องน้ำก่อน มีผ้าเช็ดตัวมีอ่างล้างมือ มีห้องลับอะไรป่ะฮัลโหลฮัลโหลไม่มี เอ่มแล้วก็ ห้องนอนชั้นแรกไม่มีนะท่านผู้ชมมีแต่เป็นห้องน่าจะเป็นแบบสไตล์ห้องรับแขกแล้วก็มีทะลุห้องครัว ห้องนอนจะอยู่ชั้นนี้นะ เนี่ยก็สามารถกดขึ้นลิฟต์ได้ประมาณนั้นนี่มันก็จะเป็น ขึ้นลิฟต์มาจะเป็นทางเดินแบบเนี้ยแต่ทำไมมัน ดูแปลกๆว่าแต่ก็เท่ดีอันนี้จะเป็นห้องนอนเออมีอะไรบ้างห้องนอน รู้สึกว่าเหมือนห้องจะจะทะลุกันหรือเปล่านะผู้ชม ใช่ปะ นี่ห้องนอนเหมือนมันจะทะลุกันได้งี้เหรอ แนวไหนไม่รู้นะ <laughs> นี่นะตู้เซฟมันจะอยู่ห้องนี้เออลืมทักทายตู้เซฟ นี่แล้วก็จะแจกเงินแจกเงินฉันรวยเหลือเกิน <laughs> นี่จะเป็นห้องนงห้องน้ำ ห้องน้ำตรงนี้มีอะไรป่ะ ไม่เหมือนมันจะเป็นซอกๆอะไรเข้าไปนี่ท่านผู้ชม ขออนุญาตวางถุงนอนเข้าไปดิมันจะมีอะไรป่ะวะถ้าวางถุงนอน เราลองวางถุงนอนเข้าไปดิ ปาบเขาให้ นอนไป เอ้าไม่มีอะไรมันจะเป็นเสา ไม่มีอะไรท่านผู้ชม มันไม่มีอะไรจริงๆในนี้ท่านผู้ชมสามารถไปห้องอื่นได้โดยกระโดดไปนี้แล้วมันก็จะทะลุห้องนอนอีกห้องหนึ่ง แต่ผมอยากพิสูจน์ว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าว่าบนหลังคาวะท่านผู้ชมวะใช่ปะ เราลองมาวางบันไดดิ นี่วางบันไดเข้าไปแล้วก็ใส่ที่นอนเข้าไปบนนี้ ยังไงดีวะอืมประมาณนี้นอนนอนนอนดิ นอนแล้วท่านผู้ชมไม่มีอะไรอันนี้เส้นอะไรวะน่าจะหลอดไฟหรือเปล่า ไม่นะฉันไม่เจออะไรเลย นี่น่าจะเป็นปล่องไฟไม่เกี่ยว ไม่มีอะไรแปลกพิสดารหรอวะ น่าจะไม่มีประมาณนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว วางที่นอนอะไรวะเนี่ย เก็บบันไดเก็บกระได ห้องนอนจะมีสามห้องหรือเปล่า หนึ่งใช่ไหมสอง สามเอโกเต้เลยห้องนอนสามห้องเลยนะ แต่บ้านหลังมันก็ใหญ่ดีนะผู้ชมอืมโคตรเท่เลย ตรงนี้จะเป็นแนวแบบสนามหญ้าอะไรก็ว่ากันไป แล้วด้านนี้มีอะไรปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่ได้ดูตรงนี้เลย น่าจะเป็นโรงรถหรือเปล่า อ๋อกดเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเอาบันไดออกมาทำไมวะเนี่ย ขึ้นไปปั๊บอันนี้จะเป็นชั้นนี้อ๋อ ชั้นล่างจะเป็นโรงจอดรถอะไรก็ว่ากันไป โรงจอดรถสามารถเปิดได้กดปุ่มเหลือง นี่แล้วโรงจอดรถก็จะเปิด เปิดแบบลีลาแล้วเราก็ขี่รถออกมาได้ แล้วผมลองปิดประตูบ้านนี่ ทำไมประตูบ้านมันไม่ปิดวะ โอ้โหปิดแล้วมันปึ้งเข้ามาเลยท่านผู้ชม <laughs> มันการจะตีหน้าเราเลยปะเนี่ยประตูบ้านเนี่ยแนวไหนวะเนี่ย <laughs> เปิดประตูบ้านแป๊บอืมอันนี้คืออะไรวะปุ่มอะไรวะ น่าจะกดไม่ได้ แต่ผมชอบกระจกทะลุมาสระน้ำนะเว้ยท่านผู้ชมนี่กระจกตรงนี้โคตรเท่เลย ฉันชอบเหลือเกินฉันชอบเหลือเกิน ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วหรือเปล่าท่านผู้ชมในบ้านหลังนี้ หรือเปล่า หรือเปล่า มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับบ้านหลังนี้เป็นบ้านพรีเมียมนะท่านผู้ชมนะถ้าใครชอบก็มาซื้อกันได้นะ เออโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย กับบ้านเกมพาร์ทหลังนี้พรีเมียมโคตรสวยเลยผมก็ชอบเลย ว้าวว้าวว้าวโอเคขอบคุณน้องเขามากนะที่ให้ไอดีมา โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย